ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอนครับที่กำลังติดตามรับชมครับอ่ะ โดนพอกันทีนึงครับหลังจากอนันต์ทั่ว เขาพาใส่ติงมากครับกับบริษัทถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกับ10 กว่ามื้อนะครับเนาะ กับประมาณครึ่งเดือนมาครับเอามื้อนี้พาพ่อแม่เอื้อยน้อง FC ผู้ที่หางวดไปเลี้ยงอยากได้งวดไปเลี้ยงอยากได้งวดงามไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้มาโชคมีชัยฟาร์มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ พิกัดกับตรงข้ามปตท.พยัคฆ์เส้นไปทางพุทธิสงฆ์นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีแต่แดงๆงามเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันให้จบเบิ่งกันให้ครบเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกแม่ม่านแม่สาวผู้มักงัวแดงมักใส่งามๆนะครับเนาะมื้อนี้มีลูกcy096หนาตึบครับบ่พอกัน มาโดนแล้วครับนี่ลูกcy096ครับเอาราคา รายละเอียดครับ ไปเบิ่งพร้อมๆกับหอยออดเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับหอยออดครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมก็พบพ้อกันอีกคือเก่าหลังจากหายไปตั้ง2-3 อาทิตย์นะครับ ผมก็มี ที่เด็ดเลยมื้อนี้สุดๆครับผม
มื้อนี้ถือว่าเด็ดสุดเลย เอา
เด็ดสุดเลย
บัดนี้พี่น้องพาพี่น้องไล่เบิ่งราคาเลยเนาะ
ครับผม
บัดนี้การซื้องัวอยู่นี่ครับการรับประกันเท่าเด้ครับ
รับประกันขาทกดูกสุดมดลูกออกนะครับ
ระยะรับประกัน
ตำหนินะครับ15 มื้อครับ
15 มื้อ
ครับผม
ซื้อจากเฮานี่การส่งเฮาส่งฟรีหลายปานใดครับ
ส่งพี่ทั่วภาคอีสานครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับถ้าราคาตรงกันก็ทั่ว
โอ้ถือว่าเด็ดเนาะ ทั่วประเทศไทยก็ได้
ประเทศไทยก็ได้ครับ
อ้าวอยู่กับการต่อรองการพูดคุยกันเนาะ
ครับ ครับ
เฮาเริ่มจากตัวใดก่อนครับ
เนื่องจากตัวน้อยๆนี่แหละครับ
เอาชุดนี้ก่อนเนาะ
ครับชุดสาวคู่
ชุดแม่น้อยแต่ว่าลูกใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เอาครับพี่น้องอย่ามาเบิ่งใกล้ๆครับแม่ ให้ว่าให้ลูกเด็ด
แพ็คคู่เลย
อีกแม่หนึงด้วยครับเด้อนี่ โชคมีชัยฟาร์มอำเภอประจักษ์กระพุ้งพิสัยครับ หางวมงามมาฝากพี่น้องครับอ่ะ
สาวหน่อยคู่หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งโอ้เป็นสาวบ่ครับ
สาวหน่อยคู่หนึ่งครับ
โอ้เป็นงัวสาวด้วยครับเด้อ
แพ็คคู่ครับ
<laughs> เป็นงัวสาวคู่หนึ่งครับเขาเปิดแพ็คคู่เลยเนาะ
ครับแพ็คคู่ครับ
เบอร์ที่หนึ่งอันคู่นี้เขาเปิดหลายไปไหนครับราคา
เปิด 24,500 บาทครับ
24,500 บาทครับ2 โต
ครับสองตัว
บัดนี้เมื่อไรเบิ่งตัวนี้ก็เนาะตัวนี้อายุหลายปานใดครับนี่
ครับผม ก็ประมาณ8 เดือนนี่แหละครับ8-9 เดือน
ประมาณ 8-9 เดือนเนาะ
ครับผม
ความสูงก็ได้125เลยเนาะ
ครับ
หรือ130ประมาณนี้เนาะ
130นะครับ
แม่ลูกพ่อใดขึ้นหนาดีแท้
ยังบ่ชัดเจนครับยังบ่ชัดเจน
ลูกบ่ชัดเจนเลยบ่ฮู้ที่มาเนาะ
ครับ ครับครับ
ข้อขาเล็บน้ำใต้น้ำล่างเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับตัวนี้โอ้มันท้ายหนาข้างเนาะหนังหนา
หนังหนาครับ
สีแดงครับบดๆแดดๆด้วยครับมื้อนี้เบิ่งตัวนี้แดงแดงตัวนี้หัวลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ก็บ่ชัดเจนครับสงสัยเป็นพ่อโตแล้วครับ แดงเข้ม
อายุประมาณไหนครับนี่
ก็สิไล่ๆกันนะครับ8-9 เดือนครับ
แต่ก็เดือนสูสีน้ำแต่น้ำล่างดีสีตัวนี้นี่เก็บมางามครับ
ครับ
สีนี่เก็บมาถือว่า ดีเลยครับเด้อน้ำใต้น้ำล่างคอขาเล็บนี่ เอา คู่นี้ครับมักจากได้ก็โทรมาเนาะ
ครับผม
กะพี่น้องต่อรองได้อยู่บ่ครับ
ก็ได้นิดน้อยตามระยะทางครับ
ในระยะตาม ต่อรองได้อยู่ได้อพี่น้องเด้อนี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
เบอร์ที่สองครับแม่สาว แดงคักแดงแน่เนาะ
ครับ
อันโลนธรรมชาติให้แต่งครับนี่
แต่งครับ
โอ้โลนแต่งไว้แต่น้อยพุ่นเนาะ
ครับผม
แม่ลูกพ่อใดเนาะครับ
ยังบ่ชัดเจนคือกันครับตัวนี้แต่ว่าก็
ตัวนี้ก็บ่ชัดเจน
ยังขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง
สีแดงหนางามเครื่องดำขาซื้อตรงเหยียดดีเด้อพี่น้องสีนี่โอ้เก็บมางามครับ
ครับ
จักเดือนก็ครับตัวนี้
ประมาณปีหนึ่งนี่แหละครับ
ปีกว่า
ครับปีกว่าๆนี่แหละครับ
ปีกว่ากับสิพอหลายเนาะ
ครับ
สูงนี่104ถึงบ่ครับนี่
สูสีกันครับ
ประมาณนี้เนาะ104เนาะ
ครับ
เครื่องดำเด้อพี่น้องคนหางสวย
แดงเข้มเลยครับ
แต่ว่าสีโอ้เด็ดคักอีหลีเนาะ ตัวนี้ราคาเปิดหลายปานใดครับ
เปิดไว้ที่ 21,000 บาทครับ
21,000พี่น้องมักอยากได้สีงามๆสีครับนี่ต่อเอา นี่นะครับเด้อนี่ หนางามด้วยครับงวดตัวนี้หนางาม
ครับตกน้ำเลี้ยงนิดนึงครับ
แมนแมนแมน ส่วนเล็บส่วนขานี่ดีหมดเนาะ
ครับผม
ช่วงใต้ช่วงล่างนี่ครับตกน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับเนาะ ขุนขึ้นมีจักหน่อยนี่เป็นคนละโต ราคาคนละราคาเลยเด้อครับเด้อนี่เอาพี่น้องครับมันเป็นแม่บอกได้เนาะ
แดงดีครับแดงเข้มเลยล่ะ
แดงงามแดงงามครับทีนี้เนาะนี่คือเบอร์ที่สอง
ครับครับ เพิ่งแยกออกมาครับ เอาไป เชิด ครับ
ครับพี่น้องครับเบิ้งเบอร์ที่สามเป็นงัวแม่ม่านแม่ทองครับเป็นงัวแพ็คคู่คือกันเนาะ
ครับผม
สองตัวนี้เบอร์ที่สามได้พี่น้องเด้อ เป็นงัวทองทั้งสองตัวป่ะครับ
ท้องทั้งคู่ครับ ตัวหนึ่ง6 เดือนตัวหนึ่ง7 เดือนครับ
อันตัวใด6 เดือนครับ
ตัวนี้6 เดือนตัวนี้7 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง6 เดือนเอามาเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ตัวนี้ท้อง6 เดือนกับพ่อใดหูบ่ครับ
ใบอยู่หน้ารถมันเป็นของหลอดเหรอครับ
เอา แต่มีใบ
ครับมีใบมีหลอดครบทั้งสองครับ
มีหลอดได้พี่น้องเด้อ ลูกที่ท้องตัวที่ใดเพิ่น
ตัวที่สองครับลูกในท้องครับ
ลูกที่ท้องตัวที่สองเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
ความสูงนี่อยู่หลายปานใดครับ
ก็ที่ส้น140อยู่ครับ
เห็นเนาะ
ครับ
140เอาเป็นงัว ออกจะ พอดีพอดีครับ
ครับ
หลังข้อหนา ขานี่ถือว่าซื้อดีเนาะ
ครับเล็บดี
น้ำใต้น้ำรางนมก็มีติปีหน่อยหนึงนะครับด้วยมีติกน้อยๆตัวนี้ ยิ่งเดียวเล็บนี่ถือว่างามครับตัวนี้เล็บงามบันทายนี่ลามดีดี
ครับแพ็คคู่ครับ
โค่นหางไงครับเครื่องอม อู้โค่นหางงามด้วยครับตัวนี้หนาโค่นหางงาม นี่นะครับตัวนี้บัดนี้มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้กับบันท้ายสวยเครื่องดำเลยตัวนี้เนาะ
ครับผม
ความสูงนี่น่าจะ140กว่าเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้ท้องจักเดือนก็ครับ
ตัวนี้7 เดือนครับ
7 เดือนเป็นงวดท้องที่ใด
ที่แรกครับน้องท้องสาวค้รับ
โอ ตัวนี้เป็นงวดท้องแรก
ครับผม
ขาซื้อตรงเหยียดดีโอ้ มาคอกเดียวกันบ่คือถือกันนักแต่
ครับคอกเดียวกันเลยครับ
อ๋องัวคอกเดียวกันเลยเฮ็ดใส่กันเลยเบอร์ที่3 เนาะ
ครับ ซื้อสองได้สี่เลยครับ
เอาพี่น้องเบอร์ที่3นี่ซื้อ2นี่4รับประกันทองถึง2โต
ครับมีคลิปแอนตาเซลเรียบร้อยครับมีใบหลอดครบ
คลิปมันจะเศร้าก็มีบัดนี้หลอดทุกตัวบ่
ครับผม
ใบอยู่ในรถ
ครับ
เอาจะคอยโทรมาถาม วิดีโอคอลให้กันเบิ่งกันได้เนาะ
ครับผม
ราคาเด้ครับเบอร์3นี่
เปิดไว้ที่36,000 บาทครับ
36,000
ครับ
เอาพี่น้อง36,000เด้อครับเด้อ2โต
ตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
ได้4โต
ครับ
พี่น้องไปเลยเบิ่ง ท้อง6กับท้อง7เนาะ
ครับ
ก็ร้อยอีกบ่โดนเด่นบ่
ครับอีกว่าโดนครับได้สี่ตัว
ปีหน้านี่พี่น้อง ก็สิได้เบิ่งลูก
เกี่ยวเขาแล้วเนี่ยก็ได้สี่ตัวครับ
ก็เห็นผลงานเพิ่นว่าสิให้ดีงามส่ำใดเนาะสองตัวนี้บ่รุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ว่ามันใส่ตัวแม่หรือตัวผู้นี่ครับ
ดีก็ซื้องัวสาวครับมีท้องเรียบร้อย
โอ้ยมันดีกว่าแล้วครับ <laughs> มันท้องแล้วเนาะ
ครับ
ซื้อเป็นกำไรเลยไหม อ่ะ น้ำเต้นน้ำลางดีสุดโตครับ น่าจะง่วงคอกเดียวกันครับมาคอกเดียวกันถือกัน จังซี่ล่ะจูงไป
ครับ
หน้าค่อยง่ายเนาะ
ครับคือกันครับ
เบอร์ที่3ด้วยพี่น้องเด้ออ่ะมากระต่อมา ครับพี่น้องมาเบิ่งงัวเบอร์ที่4ครับเป็นงัวแม่ม่านอีกตัวหนึ่งครับแต่ว่าสีงามงามครับตัวนี้ ท้องจักเดือนเนาะครับนี่เนาะ
ท้อง8 เดือนกว่าแล้วเด้อครับเข้า 9 เดือนแล้วครับ
โอ้ท้อง8 เดือนสิเข้า9เดือน
นมไข่แล้ว
โอ้ยนมลงแล้วเนาะ
ครับผม
อันลูกในท้องนี่มันตัวใดเพิ่นล่ะ
ลูกแรกเลยครับ
โอ้ได้สดได้สดพี่น้อง
สะโพกเล่นหมดแล้ว
เอาไปกินน่องได้ดิเนาะ
ครับ
โอ้ถ่ายงามเครื่องดำดีโอ้มันเตรียมตัวเลยเด้ครับเนี่ย
ครับเตรียมตัวแล้ว
เครื่องเพิ่นก็ย่านมันแล้วบัดนี้ ไอ้นมเพิ่นก็ตั้งแล้วเด้ครับนี่ตั้งเต้าแล้ว
ครับ
ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับโรจูครับ
นี่ใบบ่ครับ
มีครับมีเอกสารครบครับ
เอามาเบิ่งครับขอเบิ่งหน่อยเด้อครับเด้อโอ้เบียวโลโจเด้อครับเด้อโอ้สีงามตัวนี้สีงาม นี่ครับท้องครับเบียวโลโจครับนี่มือเพิ่นทับไว้27มกราคมเนาะ
ครับผม
กุมภาเดือนน้ำเฮากับเดือนพฤศจิกาเนาะ
ครับ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วสูงนี่เท่าไหร่เนาะครับความสูง
สูงกับประมาณ138 39ครับผม
เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีออกหนังดูกหมูเลยครับตัวนี้
หนางามครับ ได้สดงัวดูกหมูครับนี่โอ้งามงามงามทรงนี่งามผู้เฒ่ามากมากครับปลามันหัวกินนี่ครับเนี่ย
เอาไปได้กินน่องพร้อมได้ รุ่นพร้อมครับ
เลี้ยงง่ายโอ้มัน
กินเบิ่งกินหญ้าครับกินหญ้าดี
บ่มันสิออกโอ้ ก็ เดือนหน้านี่เนาะ
ครับ สิฮอด
เผลอๆปลายเดือนนี้ซ้ำเนาะ
ครับครับ
กินยาดีครับโอ้
บ่สนใจยังเลยออกบามัน
ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ดูกหมูครับ เปิดไว้อยู่29,500 บาทครับ
29,500 บาทอันเนี้ย
ต่อรองเอาครับ
โอ้พี่น้องต่อด้วยครับเด้อ
น่าเลี้ยงน่าเลี้ยง
คอขาเล็บดีเป็นงัวดูกหมูครับ ก็เบิ่งท้าย โอ้โค่นหางแม่ นมเนิ่มเตรียมครับเตรียมแล้วเพิ่นเตรียมโตแล้วเนาะ
เรื่องง่ายครับ
เตรียมตัวสิคลอดแล้วครับนี่ เป็นตาเลี้ยงง่ายเด้อเนาะ
เรื่องง่ายเรื่องง่ายครับงวดตัวนี้
โอ้เป็นตาเลี้ยงง่ายจับง่ายบายง่ายเด้อครับนี่คุณยังเชื่องครับ จืดๆ <laughs> มันจะจืดแต่ว่าถ่ายดีดี
มันจะจืด ผมกินยาอย่างเดียว
ถ่ายงามๆครับพี่น้องถ่ายดีดี
หน้าสั้นๆหน้าบ้ามันเลยครับ
อ้าวส่งบามันล่ะเต็มๆเลยครับนี่ บามันหูกินล่ะอีกตัวนึงครับงามๆเนาะครับเนาะ
ครับ
เบอร์ที่4เนาะ
ครับผม
ต่อเอาครับต่อเอา เบอร์ที่5เด้อครับเด้อวันนี้มาเบิ่งชุดแม่ลูกเนาะครับเนาะ สีแดงแดงแม่ก็แดงลูกก็แดงอันแม่โลนลูกก็โลนตัวนี้แม่
ครับแม่โลดลูกโลน
ลูกนี่โลนพันแต่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่นี่โลนแต่งกันบ่
โลนแต่งครับ
พี่น้องแม่เพิ่นโลนแต่งเด้อครับเด้อนี่
แม่ลูกแรก
อันตัวนี้เป็นลูกแรกบ่ครับ
จอยจังหน่อย ครับผม
ชุดแม่ลูกลูกแม่เป็นลูกแรกเด้อครับเด้อ
สดได้สดครับ
ได้สดครับพี่น้องแต่ว่าสีงามๆอันเปิดเฮาเปิดราคาหลายปานใดครับชุดนี้
ชุดนี้เปิดไว้ 29,000 บาทครับ
29,000 ต่อรองได้อีกเอ้า
ครับ ครับ
พี่น้อง อู้ งัวไหล ส้นกัน อะไรเสื่องกัน
ผม
เบิ่งนมครับบัดนี้ โอ้นมน้อยๆดีตัวนี้แม่
ครับนุ่มน้อยๆลูก
แม่นี่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูง140บวกอยู่ครับ
140บวกเนาะแม่เนาะ
ครับผม
หล่นแต่งครับเป็นงัวลูกแรกมันนี้ลูกได้จักเดือนครับ
ลูก4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าหาว่ามันท้ายครับเป็นลูกมันท้ายงามอยู่เด้ครับนี่ พอแข้งขาก็ถือว่าซักดีเนาะ
ครับ
น้ำไตน้ำล่างคุณนะครับลูกเพิ่นนะอ้าวครับพี่น้องราคาก็บ่แพงเด้ครับ 20,000 กว่าเนาะ 29,000 นี่พี่น้องยังต่อรองอยู่เด้ครับ มื้อนี้ก็อากาศบดครับลมแห้งน้ำเด้อครับเด้อ
ครับ อากาศบ่
ลมแห้ง พอดีไหมผมบ่มีแนวกันลมครับน่าจะสิดังวือวือวีวีเด้อพี่น้องเด้อ ดังวูจักหน่อยครับลมแห้งครับอากาศบด ให้มันแดงสีคือสีงามเนาะ
ครับ
ให้มันแดดเนาะ
มันบ่แดดครับ
เห็นบ่แดดแต่ว่าแดงเดียวให้มันแดดสีคือสีงาม <coughs> ครับเบอร์นี้ แม่ลูกครับราคานี่พี่น้องอยากได้ครับมาครับมื้อนี้มีแต่งามแดงๆเด้อครับเด้อ เบิ่งตัวใดกะ ถึกอกถึกใจหมดสุดโตเลยมื้อนี้ โชคไม่ใช่ฟาร์มเด้อครับเด้อนี่งามๆนี่ พี่น้องมาโหลดครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับบ่ไกลบ่ไกลครับติดถนนเส้นใหญ่นี่ละ ต้องข้ามปตท.เส้นไปพุทธิสงฆ์นะครับเด้อ นี่ครับนี่ ต่อไปเบอร์ที่6เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่6อู้ เด็ดเหลี่ยมงามเนาะตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ครับแม่สด
เป็นชุดแม่ลูกลูกผูบ่ครับนี่
ครับผม
อ๋อนี่ลูกเพิ่นครับมาเบิ่งลูกเด้อครับเด้อบัด ลูกเพิ่นตัวนี้จักเดือนแล้วครับนี่
3 เดือนครับ
ลูกได้3 เดือน ลูกตัวที่ใดเพิ่นเนาะครับนี่
ตัวแรกเลยครับ
อ๋อได้สดอีกพี่น้องเป็นงวดลูกแรกเด้อครับนี่ ลูกผูอายุ3 เดือน แม่ท่านทับไปเนาะ
แม่เป็นสัตว์ได้2 มื้อนี่ครับบ่ทันได้ผสมซ้ำ
อ๋อเพิ่งเป็นสัตว์ไป2 มือ
ครับ
บัดนี้แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
145ครับ
45เห็นเนาะ
ครับ
เครื่องเข้าดีครับแม่ <clears throat> ลำตัวดี
ลำดีครับหนังหนาครับ
คุณนะครับพี่น้อง โอ้เป็นงัวหนังหนาดีเนาะ
ครับ
น้ำลางโอ้นมงามครับสวยรวยเลย
สดใส ใหญ่ครับงัวแม่นี่
บรรทายสวยด้วยครับด้วยแม่นี่หางงามครับนี่เครื่องดำครับลำหางตรง
ยาวครับ ทั้งยาวทั้งสูง
ฝ้อยหางอ้าวแดดออกมาเลยพี่น้องบาเนี่ย แม่นี่โอ้สี่เหลี่ยมเลยเนาะ
ครับครับสดใสหน้าตาดี
งามงามงามครับ อันลูกเพิ่นนี่ลูกพ่อใดเนาะครับ
ลูกพ่อโค้มโตครับ
โฮมโตโอ้ขันแม่นหลอดนี่คือสิคักเนาะ
ครับผม
ขันแม่นทับหลอดนี่คือจะให้ลูกมาคักอยู่แม่นี่
ทับรอนี่เก่งอยู่ดอกครับ
พุ่นน่ะหน้าตาเพิ่นครับ สวย ราคาเด้ครับ
ราคาเปิดไว้อยู่29,000 บาทครับ
โอ้29,000ก็ต่อเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
29,000นี่พี่น้องเป็นตาเลี้ยงนี่ครับแม่นี่ พอลูกตัวต่อไปนี่น่าจะเป็นตัวแม่เนาะ
ครับผม
พี่น้องมักพ่อใดก็ทับโลดเด้อครับเด้อนี่เหลี่ยมเพิ่นงามครับ
อีก 10 กว่ามื้อก็ได้ผสมแล้วครับ
นี่เบิ่งน้ำล้างเพิ่นที่เลยครับ อ่านหลานนี่พี่น้องนี่ ลูกนี่ลูกหลอดเนาะโอ้ลูกกันบ้านๆเนาะ
ครับลู กบ้านครับ
นี่ถือว่าให้ลูกเขาท่าได้ครับช่วงล่าง
กินหญ้าเก่งเลี้ยงง่าย
เปิ้นขาใหญ่ เปิ้นขาใหญ่เนาะนี่เนาะพุ่นนะครับถ่ายหนาเปิ้นขาใหญ่
ครับ น่าเป็นแม่บอกอยู่ดอกครับแม่นี่
ดูง่ายดีซ้ำ
ครับดูง่ายดี
เนาะ
สีดี
ต่อได้เนาะสีดีงามตัวต่อไปนี่พี่น้องทับเอา
ครับ
น่าจะเป็นตัวแม่ละ เบอร์ต่อมานี่เบอร์ที่7บ่ครับเบอร์ที่8
เบอร์ที่ 7ครับ
เบอร์ที่7ป้าด เห็นอยู่นี่แดงซ้ำๆเลยเนาะ
ซ้ำเลยครับ
ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกช็อกโกแลตครับ
โอ้มีใบเนาะ
มีครับ
มีหลักฐานด้วยครับเด้อเอกสารหลักฐานมีครบเนาะครับ
ไอ้
ลูกสาวช็อกโกแลต บ่ท่านได้ล่างผมตัวนี้
บอครับมีแต่ขี่นี่เกาออกมีแต่ขี่งัวเลยขังไว้ในคอกค้วายเลยครับนี่
โอ ยค้างไว้ในคอกไม่ได้ขี่ครับนี่แม่โอ้แม่
แม่
เป็นงูดุกหมูตัวนี้แม่
เป็นงัวดูกหมูครับไปลูกไป
ลุกเบิ่งในลาลุกเห็นเพิ่นเบิ่ง
ลูกไหมลูกให้เพิ่นเบิ่งงามๆนะ
จักเดือนแล้วครับนี่
3 เดือนครับ
อายุ3 เดือนแม่ลูกแม่ลูกช็อกโกแลตเด้อครับเด้ออายุ3 เดือนเป็นลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2ส่วนแม่สูงหลายปานใดครับ
แม่ก็สูง137นี่แหละครับ
37เนาะ
ครับ
เบียด104เนาะ
ครับมีแต่ขี่แต่ตมเลย
แม่สูงประมาณนี้
เลี้ยงธรรมดาครับ
แม่นี่บ่ล่างเด้อครับเด้อแต่ว่าลูกค่อยแก่ขี้ตมออก
ผสมเมื่อเช้าเราได้แม่มัน แกะขี้ออกครับว่ามันเป็นขี้เหี้ยนได้แกะขี้ออก
แกขี้ออกพอเบิ่งแม่นี่ถ่ายงามๆครับเป็นงัวดูกหมูอีกตัวหนึงนะครับ ถ่ายดีนมดีขาดีครับนี่ขาซื้อตรงเหยียดดีด้วยครับนี่ โอ้เขาทาเลยครับแม่นี่เนาะ เป็นงัวพันธุ์ งามๆครับนี่ ครับหนา ตัวนี้เป็นงัวหนังหนาๆครับแต่ว่าเครื่องอม
ผสมแล้วเด้ครับแม่มันผสมเมื่อเช้านี่
เอาผสมมาเศร้า
ครับหมอมาผสมให้เมื่อเช้านี่ผสม มาสะดอครับ
ผสมมาทาดอ
ครับ
เอามาใบบ้าเบิ้งนี่ครับ
ครับครับนี่
พี่น้องเบิ้งน้ำนี่ อยู่ด้วยครับเด้อ
เมื่อวานซื้อมามันขึ้นเลยให้หมอมาผสมเมื่อเช้าพอดีครับ
อ๋อได้มากก็ขึ้นมอไซค์เลยดิ
ครับ
4 พฤศจิกายน 67ด้วยครับนี่ <laughs> กำหนดคลอดสิงหา 68ครับนี่ผสมมือเศร้านี่อยู่โชคมีชัยครับนี่
ครับ ครับ
อำเภอพยัคฆ์นี่ เจ้ามาทาดอเอาไปรุ่นเอา
ผสมให้พร้อมครับเรียบร้อย
สีได้เพศใดท่านละเนาะ
หนังหนาลูกหมูนะครับพี่น้องถามหาหลาย
เป็นงัวดูกหมูแต่ว่าฝ้อยหางนี่ห้อยขาดเนาะ
ห้อยติดขี่นะครับมันติดไม่แต่ขี่เลยมันขังในคอกคุ้ยเลยครับ
อ๋อ มันติด
ครับ
เขาเจ้าขังไว้ในคอกเลยเนาะนอนคอกห้วยเนาะ
แม่นไม่แต่ขี่เลยมาล้างเพราะท่านได้ล้างออกหมดครับ
ราคาเท่าไหร่ครับบัตร
ราคาเปิดไว้อย่าง39,000 บาทครับ
39,000
ครับ
แม่นี่หนาคักเด้อพี่น้องหนา
เนี่ยลูกหมูครับ
พุ่น
สีเก่ง นั่นเองครับลูกแรกเขา
ใส่
นั่นครับนั่น
โอ้นั่นน่ะ
ครับอันนั้นพี่อันนี้น้องครับ
อ๋อลูกแรกเป็นตัวไหน
ตั
ตัวแม่ตัวผู้
วแม่นั่นครับ
ตัวแม่สิ
ครับตัวนั้นแต่ตัวแม่
เอาลูกแรกก็เป็นตัวแม่
ครับ
ลูกที่สองนี่ก็เป็นตัวแม่
ครับเบิ่งให้ลูกสีเนี่ยครับสีดีครับ
เอาบัดนี้พี่น้องแม่นี่ให้ลูกสีมีตาเข้มๆเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะ
ให้ลูกเก่งครับ ครับ
เอาราคา 30,000 เท่าไหร่ก่อน
39,000 บาทครับ
เสียวทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้เนาะ
ครับถ้าจะยกมืดก็ได้ครับ
เป็นลูกแม่ทั้งสองตัวอ้าวถือว่างัวให้ตัวลูกแม่นี่ถือว่าให้ลูกแนวดีพันดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ น้ำนุ่มดีครับครับเพราะฉะนั้นเอาไปล้างเรื่องดีๆนี่
ถือว่าน้ำ นมพอดีเครื่องอมเด้อพี่น้องแต่ว่าให้ลูกดีดี
ให้ลูกเก่งครับครับ
สี เบิ่ง
โทรก่อนได้ก่อนเด้อครับแม่นี่
แม่นี่โทษก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะ
พี่น้อง ครับ
เบิ่งเบอร์ต่อไปครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่8เป็นลูกสาวของเบอร์ที่7เด้อครับเด้อ อู้มาให้ลูกอุบาทอุบายแท้
ยังว่าครับให้ลูกเก่งครับ
นั่นนะครับแม่ เพิ่นเบอร์ที่ 7กับลูกสาวหล่าเพิ่นอันนี้ลูกตัวแรกเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
อายุจักเดือนครับ
อายุก็สิเข้า2 ปีแล้วครับ
อายุเขา2 ปีเฮาแยกขายเลยเนาะ
เพราะว่ามัน ครับมันเป็นสัตว์แล้ว
อ๋อเป็นสัตว์แล้ว
ก่อนแม่มัน 2 มือเลยบ่ได้ไปผสมครับ
เบิ่งสีลูกเพิ่นนะครับคือกันทั้งสองตัวเลย
ครับ
สีลูกเพิ่นตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เพิ่นทับพอลูกผสมครับติดเล่หน่อยหนึ่งครับ
ลูก เมืองไทยโอ้สูงหลายไปเลยครับนี่
สูงก็440อยู่หรอกครับ
สี่เบียดนี่แหละเนาะ
ครับ
สี่น่าจะเห็นอยู่พี่น้องสี่เครื่องดำ
สีม่วงเลยเม็ดบักขามเลยครับ
พ่นหางดี
เอาไปใส่บีดนี่ครับ
เนาะยกดีครับเอ้ยเป็นลูกของเบอร์ที่7ด้วยครับเด้อเบอร์ที่8แยกขายเนาะครับเนาะเขาเปิดราคาหลายไปเลยครับ
เปิดไว้ที่25,000 บาทครับ ครับ
25,000นี่พี่น้องเบอร์7เบอร์8ครับ แม่กับลูกกันแต่ว่าหันแปลง แยกเบอร์ขายเลย
หรือสิเอาหมดก็ได้ครับมีส่วนลดหลาย
พี่น้องเขาจะเอาทั้งแม่ลูกไปทั้ง3ตัวนี่
ครับ
ซื้อไปเอานอเนี่ยเอาเด้อครับเด้อเพราะว่ามันให้ตัวลูกแม่ไหม งัวให้ตัวลูกแม่สินี่บ่ใครเห็นหลายบ่ใครเห็นดูเลยเด้อครับนี่ ลูกงามอันตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้25,000 บาทครับ
25,000นี่พี่น้องเอ้า
โลนธรรมชาติครับ
หัวโลงหัวโลนธรรมชาติครับเป็นงัวเหลี่ยมดีทรงดี
ครับ
เกิดกับพอบ้านๆเนาะ
ครับพอ ครับสิออกไซบีดพุ่นละผสมไซบีดพุ่นละครับ
อ๋อ เพิ่นน่าจะทับบีบมาเนาะเพราะว่ามันไปสายบีบโอ้ซุ่มนี่มันงามอยู่แล้วล่ะนี่
ครับ ครับ
บัดนี้ไปใส่บามันอีกแข้งคักนี่
เรื่องไล่ หนาเพิ่นดีครับ
เอา ราคาต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
ผมมักจะสีมันเลยเนาะ
ครับมันให้ลูกสีเจ็บอีหลีงัวแม่นี่
งัวไม่ได้ให้ลูกคักเนาะ
ครับ
ลูกสาวลาเพิ่นก็คักคุณ โอ้เด็ดๆเอาถึงสองโค้งก็ได้เนาะ
ครับผม
เอาถึงสองเบอร์เลย78แม่ลูกกันนี่แหละครับ เบอร์ที่9อ้าวแดดมาแล้วพี่น้องบัดนี้โอ้งามเด้อบัดนี้เบอร์ที่9บัดนี้หัวโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่เอ้าเกรดพรีเมียมมาแล้วครับบาทเนี่ย
ครับ
ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกพ่อบ้านครับตัวนี้
ว้าลูกกันบ้านนี่งางามแท้
พอโค้มโต โลนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับ
หัวโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกจักเดือนครับลูกสาวเพิ่น
ครับ 4 เดือนครับ
4 เดือน
ครับ
อ๋อลูกบ้านเนาะ โอ้เปิ่นขาใหญ่ครับลูกสาวโค่นหางใหญ่
ครับ
ขาตรงดียืนงาม
ฉีดยาพยาธิให้เมื่อวานนี่อยากซึมจักหน่อยครับ
อ๋อฉีดยาฆ่าพยาธิให้
ครับ
แม่สูงหลายปานใด
แม่สูง147อยู่ครับ
โอ้สูงสูง
แม่ลูกแรกขาใหญ่แข้งใหญ่
เป็นงัวลูกแรก
ครับผม
เปิ้นขาใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกครับ ให้ลูกสีแดงแดง เอาเบิ่งเลี่ยมนี้อีกจักหน่อยครับพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งน้ำลางเพิ่น เบิ่งขาใหญ่ครับเนาะตัวนี้เนาะปาดงัวขาใหญ่ครับแม่ลูกชุดนี้ครับนี่หัวโล้นนมดีเด้อครับเด้อ
ครับผม
สูงประมาณ147นี่ครับคอขาเล็บบ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีเปื่อยนะครับเนาะ หน้าขาดำ นี่อีกเลี่ยมนึงครับ คุ้นดีแท้
ครับครับ
นิสัยเชื่องๆนี่เนาะ
เชื่องครับ เชื่องคือโตครับ
นี่พี่น้องหน้าตา งามทั้งแม่ทั้งลูกเลย ชุดเบอร์ที่เก้าเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดหลายไปไหนครับ
เปิดไว้44,000 บาทครับ
44,000
ครับ
พี่น้องมาของงามด้วยครับเด้อ
ต่อได้ครับ
เป็นแมงงัวที่ให้ลูกดีๆนี่แหละครับนี่ลำตัวยาวๆนี่ ต่อได้อีกส่งให้ฟรีภาคอีสานครับ
ครับมื้อนี้ถือว่าคัดให้อย่างสุดยอดเลยครับมื้อนี้
โอ้มันนี่มีแต่เด็ดๆมีใช่ฟาร์มโชคมีใช่ฟาร์มครับมีแต่เด็ดๆพา พี่น้องกับมาก สะดวกสบายครับติดทางเส้นพยัคฆ์ไปพุทธสงฆ์นี่เนาะ
ครับผม
ตรงขามปั๊มน้ำมันนี่ครับ ไปสะดวกมากง่ายด้วยครับเด้อโชคมีชัยฟาร์ม เบิ่งกันรอบๆนะครับเนาะ โอ้งามงามงามชุดนี้เนาะ
แดด
ครับพี่น้องครับเอาพี่น้องอดใจรอ
ไปใส่อีกแล้วแดด
หันเบิ่งจบนี่พ่อนางเอกครับมื้อนี้ให้ไล่
นางเอกในเรื่องเลยครับวันนี้
เบอร์ที่10ครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ครับ
เอาพี่น้องครับ ประเภทอาญะครับเต็มตาเต็มใจ
หายากอีหลีครั้บ
โอ เลิกคักเด้อ ฮาดงามมากแก
ครับ
รูปพ่อได้แล้วครับนี่
cy096 ครับ
cy096
ครับ
จักเดือนครับเนี่ย
สิเข้า5 เดือนครับ4 เดือนกว่า
สิเข้า 5 เดือน
ครับ
โอ้ครับพี่น้องครับ
เกินคักอีหลีเนาะครับ
ดนๆครับ
หนังมาแต่แสอยู่นี่
ช่วงนี้นี่ลูก cy096 นะ096นี่น่าจะบ่มีแล้วเด้อครับเด้อ
บ่มีแล้วครับแต่น้ำเชื่อกับแพงครับ
หายากแล้วล่ะบัดนี้
ครับ
มาเบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้ป๊าดหนาคักหนาแน่สูงนี่135ถึงไปนี่ถึงเนาะ
แต่ก่อนเป็นแสนนะครับ
น่าจะ135เด้เนาะ
ครับ
ถ้าเบิ่งมันท้ายครับท้ายเป็นท้ายเด้อครับเด้อลูก cy096ครับเนี่ย
เล่นหมดตัวเลยครับโอ้ยคักอีหลี
อาญาเลยเนาะ
ครับ
เบิ่งน้ำล่างครับคอขาเล็บพี่น้อง ก็
แดดบ่ออกไหม
<laughs> มันบ่มีแดดครับมื้อนี้บดๆมีแดดแน่บดแน่เกี่ยมกันไปเบิ่งขาง
คุณ
เบิ่งพี่น้องปืด
ครับ
เกิดกับแม่นี่เนาะ
ครับ
แม่เพิ่นเป็นเท่าบดเนาะ
แม่งัวเพิ่นเป็นงัวเท่าโบดครับ
โอ้หนังนะหนังแม่ก็ดีเด้อครับเด้อนี่
ลูก
แม่เพิ่น แม่นี่สูงหลายไปเลยครับ
แม่ก็สูงประมาณ145 46อยู่ดอกครับ
ท่านทับไป
เนี่ยเขาว่าทับแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องไหมครับ
โอ้
เพิ่นนั่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไปกรุงเทพ
เบิ่งท้ายแม่ครับบัดนี้ เครื่องดำล่ามครับเป็นงัวเท่าบดครับ หนังหนาสูง147เกือบ150แล้วเนาะ
ครับ350แล้วครับ
งามงามครับป๊าดเถอะ
โอ้ยลูกเก่งครับอีหลี
เท่าบดเลยให้ลูกงามมากจ้ะ
ครับนุ่มๆนุ่มๆดีครับครับ
น้ำไตน้ำลางคอแข้งขานี่บ่มีเสียเลยเนาะ
ครับ เบิ่งลูกครับ
บ่แดดเอ๊ะบ่แดดให้พี่น้องเนี่ยเนาะ
ลูกเพิ่นเลือดร้อยครับ
มันงานก็งามก็เลื่อนลอยไปด้วยครับเห็นงัวลูกผสม
ครับงามก็เลือดร้อยครับเนื้อหนัง หายากอยู่ดอกครับ
คุณอาไทยเบิ่งไทย
เนื้อหนัง
เอามาเบิ่งตัวจริงนะครับหนีบ่ได้ไปบ่เป็นแท้ <laughs> เราเห็นตัวจริง หน้าแม่ก็งามดีเป็นงัวลูกตัวที่ใดเพิ่นก่อน
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองงัวลูกตัวบ้านหนังคอ
ครับ กินยาเก่งครับเลี้ยงง่ายๆธรรมชาติเลยครับขั้นได้เลี้ยงหัวอาหารนี่โอ้เก่งครับ
อันนั้นได้ใส่หัวอาหารเข้าไปนี่ติ
ครับ งัวทุกตัวลงวัคซีนปากเท้าเปื่อยให้เรียบร้อยหมดเลยเด้อครับ
อ๋อฉีดวัคซีนให้มาแล้ว
ครับพยาธิบำรุง ครับลงให้เรียบร้อย
เบอร์10 ครับให้ไล่นางเอกครับเปิดราคาชุดแม่ลูกนี่หลายปานใดครับนี่
65,000 บาทครับ
65,000โอ้ ตะลูกกับแปะ40,000อยู่ตัวนี่
ครับต่อรองได้แม่เดี๋ยวจะเอาหมอมาเศร้ามาแลกนี่แหละครับ
สงกรานต์นี่น่าจะได้40,000เลยนี่ลูกอ่ะ
ครับ
ดับนี่ครับนี่โอ้ เอา
ขันเทพเออลูก
ขายตามเนื้อผ้าครับขายของงามครับพี่น้อง หนังหนาคักหนาเนี่ยเนาะ
<laughs> เบิ่งบ่เบื่อครับงัวน้อยตัวนี้
เบิ่งได้มือขาซื้อตรงเหยียดดี
เบิ่งได้หมดมือ ครับ
เสียที่ตะบ่แดดเนาะ
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวกระเด็นแล้วล่ะ
โอ้ยพี่น้องเอาให้มาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเนาะถ่ายครับถ่าย
ครับเบิ่งตัวจริงเบิ่งบ่เบื่อเลยครับ
ถ่ายครับถ่าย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 
เอ้ยครับ <laughs> เทหัวอาหารให้กินเบิ่งคือคักเนาะ
ตะกี้มันแสนกว่าๆ พุ่นละวะเนาะ
ครับ ตะกี้ก็แสนกว่าแล้วครับ
งัวเงินแสนมาขายเงินหมื่น สมัยซุมื้อนี้เนาะ ขายตามไอ้ตลาดเนาะ
ครับผม
โอ้ ผู้ใดได้จังซี่ไปคือคักเนาะ ได้โคมนี้ไปคือสิคักแต่พี่น้องนี่ เด็ดอีหลีครับนี่ โอ้ ว่าสิถ่ายแดด ใส่แดดให้พี่น้องเบิ่งคือสิบ่แดดง่ายดอก <laughs> เอ้า ปิดคลิปอยู่กับลูก CY096 นี่แหละครับนี่ งามๆ นี่ล่ะนี่ คือสิบ่แดดง่าย
แต่
มื้อนี้โชคมีชัยฟาร์มเด้อครับพี่น้อง ฝากมี 10 เบอร์ ผมอนันต์ ออนทัวร์ครับ ก็บ่ได้ลงคลิปบางหันเนาะครับ 10 กว่ามื้อ เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลผ่าไส้ติ่ง กำลังสิตัดไหมย่างได้ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ มาถ่ายของงามพี่น้องเบิ่ง โชคมีชัยฟาร์มครับ สุดท้ายคลิปเฮามีอิหยังอีกบ่ครับ
ก็ท้ายคลิปก็คือสิบ่มีหยังหลายดอกครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้จัดงัวส่งพี่น้องอีกหลายโคม สี่ห้าโคมครับ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องนะครับ ชุดนี้ถือว่าคัดมาให้เกรดอย่างดีเลยครับพี่น้อง
เกรดพรีเมียมเลยมื้อนี้เนาะ
ครับ ให้โทรก่อนได้ก่อนนะครับ มันบ่พอกันนะครับถือว่าน่าเลี้ยง
นี่ครับ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว หม่องเลี้ยงก็บ่อึดนะครับ โอ้ แดดมาพอดี
โอ้ แดดกำลังสิออกมาพอดีพี่น้อง
ครับแดดมาพอดี เบิ่งลูก CY จักหน่อย
เบิ่งอีกจักหน่อยรอบเนาะ ลูก cy096 ครับนี่ แดดเริ่มมาจางๆ เนี่ยแล้วครับนี่ ปื๊ด พี่น้อง
ผมมักสะสมของงามนะครับ เบิ่ง
แม่ก็เชื่องดีเนาะ
เบิ่งตัวแท้นี่งามคัก
โอ้ย เขามาเบิ่งรถครับใกล้ๆ นี่ พุ่น เพิ่นได้อายจักหน่อยดอกเพิ่น
ครับ เพิ่นฉีดยาให้เพิ่นเลยตื่น
อ๋อ ฉีดยา
ฉีดยาวัคซีนให้เพิ่นเลยตื่นนะครับ
เพิ่นเลยตื่น ฉีดยาวัคซีนให้ เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า คลิปใหม่ คลิปต่อไปครับ ผมอนันต์ ออนทัวร์ โชคมีชัยฟาร์ม ห้อยออด สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม